ชาวนาในตำบลทุ่งกระตาดพัฒนาอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์หลายสิบคนนำเครื่องสูบน้ำมาต่อคิวสูบน้ำจากลำคลองธรรมชาติเข้าที่นาเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลังจะยืนต้นตายเนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงนะครับส่งผลให้ไม่มีน้ำเพียงพอในการปลูกข้าว ประกอบกับชาวนาในตำบลทุ่งกระตาดพัฒนาอยู่ในพื้นที่ท้ายน้ำก็ทำให้น้ำในคลองชลประทานส่งมาไม่เพียงพอครับ นายพัชระศรีจันทึกชาวนาบ้านกลางตำบลทุ่งกระตาดพัฒนาบอกว่านาข้าวของชาวนากว่า 2,000 ไร่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วง ส่วนการระบายน้ำของชลประทานไม่เพียงพอเพราะว่าตำบลทุ่งกระตาดพัฒนาอยู่ท้ายน้ำทำให้น้ำส่งมาไม่ถึงต้นข้าวที่ปลูกไว้ก็เริ่มแห้งตายตอนนี้ชาวนาจึงทำได้เพียงนำเครื่องสูบน้ำในคลองธรรมชาติมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวแต่เนื่องจากมีชาวนากว่า 100 คนที่ได้รับความเดือดร้อน จึงเกิดปัญหาแย่งน้ำนะครับพวกเขาจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือและบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอครับ